สวัสดีครับวันนี้ครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม Roblox นะครับผมอยู่ ซึ่งวันนี้นะครับผมมันเป็น map หักกระดูกนะซึ่งผมก็จะมาเล่นครั้งแรกเลย map หักกระดูกนะ มาดูกันซิ มาเลยโอ้เดี๋ยวเอาโอ้ยังไม่ทันได้พูดเลยลงตกซะแล้วโอ้ย ซึ่งก็วันนี้ผมไม่รู้จะหาเป้าหมายอะไรดีคือสิ่งแรกก็คือผมจะมาเล่นในคนดูแหละ เพราะผมไม่เคยทำคลิป Roblox เลยสักครั้งเดียวทำแต่ Among Us แล้วก็ พากย์ไทยแล้วก็เบสวายแล้วก็สัตว์โลกกวนๆแค่นี้แหละที่ผมทำมาอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะผมทำแต่อย่างเงี้ยแหละ ทั้งคลิปทั้งไดโนเสาร์พากย์ไทยทั้งเบสวายทั้งสัตว์โลกกวนๆแล้วก็ เกม Among Us นะส่วนผมอ่ะเกม Roblox ไม่เคยลงเลยอ่ะแล้วก็เกม Minecraft ด้วยจะลงเร็วๆนี้ก็ได้แต่ช่างเถอะ โอเคมา ดูซิ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ผมไม่รู้จะตั้ง challenge อะไรดีอ่ะ นอกจากเขามาแบบหักให้แบบจนกว่าคลิปจะจบให้แบบคลิปไม่เกิน10 นาทีเพราะผมถ้าผมเคยทำคลิปเกิน10 นาทีไปแล้วมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งคือคลิป Rainbow Friends อ่ะผมเคยทำไปแล้วแต่ว่ามันอัดลงไม่ได้เฉยเลยอ่ะผมกำหมัดแน่นเลยตอนนั้นอ่ะแบบผมอยากไปใส่เขามากเลยแบบ ต่อยเขาอย่างเงี้ย แต่ว่า เราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าภาษาเขาเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะล่ะเขาเป็นฝรั่ง เราก็จะพูดไม่ได้กับเขา <laughs> อาช่างเถอะโอ้โหถ้ากลายเป็นท่าสไปเดอร์แมนท่าอะไรเนี่ยแมงมุมเหรอ ช่างเถอะนี่นะครับผม ก็คือปกติผมก็จะมาอย่างเงี้ยแหละ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Roblox หรอกแบบมาอัดคลิปใน Roblox เงี้ยเล่นน่ะก็ไม่ได้อัดคลิป Roblox เลยเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวโอ้โห จะปรับโหมดคนเป็นหนึ่งยังไม่ได้พูดเลยตกซะแล้ว ปรับคนมุมมองที่หนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรอะโอ้ โหเห็นดวงอาทิตย์ด้วยแฮะ มาดูซิ เดี๋ยวดึงออกเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาทำไมขยับไม่ได้อะ เอาแรกก็ เอาไม่ใช่ วัด แรกก็เนี่ย เดี๋ยว เอา โอเคต้องนิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะผมขยับไม่ได้ ทำไมมันกันมาขยับไม่ได้เฉยเลยตอนเนี้ย ไม่ทำไมมันขยับไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขยับแป๊บ ต้องลองกดเดินเนี่ยแต่ยังไม่กดตอนนี้กันลองหมุนดูอ้าว หมุนดิอ๋อได้แล้ว โอ้โหลืมไปลืมใช้เราเป็นโหมดนี่นะลืมโหมดคนที่หนึ่งโหมดคนที่หนึ่งอ่ะ โอเคได้เลยได้เวลาแหละโอ๊ย แล้วใครไปซูมออกนี้เนี่ย โอ๊ย บอกเลยว่าบอกเลย ผมมันนะก็มาอยู่ข้างๆตรงนี้แหละผมเคยทำอย่างนี้แล้วก็แบบได้ damage รุนแรงมากเลยที่สมองเนี่ย <laughs> damage อย่างรุนแรงแบบ damage แต่ผมเคยแบบวิ่งอะหูวิ่งแบบ วิ่ง เนี่ยวิ่งกันแบบพื้นสีอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนไปเลยทุกคนก็น่าจะเคยใช่ปะล่ะ มันจะเป็นพื้นสมองมันจะเป็นรูปสมองแล้วก็สีส้มซึ่งผมไม่เคยถ่ายเลย แต่เดี๋ยวผมต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงอะ โอเค นี่ เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่กับกระดูกกลับมาเหมือนเดิมแล้วเรามาคัดแล้วมาเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหลื่นถลายไปเลยใครไปกด stop เนี่ยค่ะ เฮ้ยโอเคช่างเถอะไปเดินเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอเคได้เลย แล้วก็ เวลาแหลก อยากมีเสียงแบบคอหักด้วยแบบมันมีสีม่วงเครื่องขึ้นที่คอคือแบบต้องรุนแรงแค่ไหนอะลองคิดดูดิ มันต้องแรงขนาดไหนจนถึงกระทั่งคอจะหักได้อะทุกคนลองดูสิ ลองคิดดูถ้าเป็นป่านเนี่ยซี่โครงที่หัวใจตายเลยมั้งตอนเนี้ย หักขนาดเนี่ยดูดิดูกระดูกหักสิตั้ง183เนี่ยโอ้เดี๋ยวโอ้โหลื่นถลายไปเลย หัวก็แดงนะ เหมือนอาจารย์แดงเลยแดงทั้งตัวเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โหโอเคยังไม่ได้พูดเลยตกเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวอย่าสิ ดูก่อน โอเคโครงกระดูก โอ้โหดังกรอบแกรบแน่นอนนี่ดูทรงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว โอเคกระเด้งมันถึงตรงนี้แหละโอ้ย โอ้โหโครงกระดูกไม่ขาวเลยอะทำไมโครงกระดูกขาวจังไม่แบบไม่ดำไม่แดงบ้างเลยเหรอ นะโอเคช่างเถอะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเอ้ายังพูดไม่เสร็จเลย ตกซะแล้วแต่เดี๋ยวมันต้องดูอีกทีนะ นี่ กก นี่ไงกระทบกระเทือนจริงด้วยกระทบกระเทือนคืออย่างเงี้ยอันนี้อันแรกวิ่งอันแรก ก็คือหูวิ่งอ่ะอันแบบอันแรก แต่ถ้าเกิดว่าแบบวิ่งอันที่สองมันจะเป็นวิ่งแบบสีน้ำเงินอะแล้วทีนี้ภาพจะเป็นขาวดำตอนแรกแล้วตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วทีนี้ค่อยขาวดำแล้วก็ ทีนี้พอขาวดำเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาเป็นภาพปกติแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือมันจะแบบ stun เหมือน stun ไปเลยเหมือนไม่ใช่ stun นี่ เหมือนอะไรนะ เหมือนเขาเหมือนยังไงนะเหมือนเราแบบนี่ไปเลยอะเหมือนสมองเราดับไปแล้วอะแต่ยังไม่ดับอะคือแบบมันก็ตูมแล้วทีนี้ก็ค่อยอย่างเงี้ยทืบอย่างเงี้ย มันตื้มอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยผมแล้วก็เจอเนี่ยโอเค ต่อเลยเดี๋ยวโอ้โหมาตกก่อนเลย โอ้ย โอ้ย ตกแรงเลยขนาดนั้น เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห บอกเลยว่าเสียงดังกรอบแกรบแน่นอน ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะผมจะมาเฉลยว่าทำไมผมถึงนี่ไงผมว่าผม อะไรนะ ว่าผมใช้อีเนี่ยแอป AZ แต่นะตัดคลิปเพราะเนื่องจากผมเลยใช้ CapCut ตัดเสียงแทนนะ คือแหละมันใช้ AZ เพราะผมก็มีอีกอันหนึ่งนะมีอีกแอปหนึ่งคือแอป KineMaster แต่ผมใช้ไม่เป็นไงผมก็เลยไป มาใช้แอปนี้แหละ AZ เหมือนเดิมนี่แหละเพราะผมใช้ประจำอยู่แล้วตั้งแต่อัดคลิปเริ่มต้น จนมาถึงตอนเนี้ย อัดคลิปตั้งแต่เดี๋ยวเสาภาคไทยจนถึงตอนเนี้ยใช้ AZ หมดเกลี้ยง จะบอกเลยว่าผมไม่มีทางโดนแบนจากคลิปโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหยังพูดไม่เสร็จมาโดนชนซะแล้ว โอ้ถ้าโอ้ยอาจารย์แดงของแท้เลยอาจารย์แดงของแท้เลยเพราะมันแดงมากเลยอะ ซึ่งผมมันหนักก็ไม่โดนแบนหรอกเท่าไหร่หรอกเพราะผมก็แบบว่าทำคลิปดิ โอ้โหก็ทำคลิป <laughs> จะพูดยังไงดีผมยังไม่รู้เลย จะบอกให้ผมยังไม่เคยโดนแบนเลยแม้แต่ผมแบบเอาคลิปคนนั้นอะเอาคลิป จะมีชื่อเขาอยู่ชื่อว่า คุณเคน RG 110นะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคือคุณเคน RG คุณเคนเนี่ยเขาแบบว่า ทำคลิปแต่เป็นภาษาสเปนเนี่ยผมเลยต้องมาอัดคลิปผมเลยต้องมาทำเสียงพากย์ไทยอะนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำถ้าเกิดเขาเป็นภาษาไทยผมก็ไม่พากย์แล้ว ผมเห็นคนอื่นเขาไม่ยอมพากย์เนี่ยผมก็เลยมาพากย์เลย ซึ่งก็ได้นะก็ดีอยู่ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลใจตอนแรกอะก็คิดว่าจะโดนติดเหลืองเปล่า ผมก็คิดว่าแบบติดเหลืองคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอย่างเงี้ย ก็ไม่ติดเหลืองก็ดีแหละแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านั่นไม่น่าโดนแบนหรอกอย่าพูดถึงเลยเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนไม่เอา โอเค นี่แหละต่อเลย ซึ่งผมมันนะก็อยากจะมีคำถาม Q&A ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นหนึ่ง จะทำวันนี้แหละคลิปนี้แหละ ซึ่งผมก็จะมาบอก Q&A นะ ว่าคุณอยากจะคอมเมนต์ยังไงก็ได้แล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาอัดคลิปแล้วทีนี้ผมจะมาบอกคำตอบให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากทำ Q&A นะใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงตอนนี้ <laughs> กระดูกหักเลยสีแดงเลยเนี่ย ซึ่งผมมันนะก็จะต้อง ซึ่งช่องผมมันนะก็เคยทำเมื่อตั้งแต่กี่ปีนู่นอะ6 ปีอะช่องไอคลิปแรกของผมอันนั้นนะอันนั้นไม่เกี่ยวแล้วอันนั้นไม่เกี่ยวเลยเพราะผมเพิ่งไม่ได้ใช้ AZ ตั้งแต่คลิปนั้นเลยผมใช้ พี่ผมใช้ต่างหากพี่ผมอะพี่ผมเป็นตอนยังเด็กเลยผมยังไม่เกิดเด้ แหละเมื่อ6 ปีที่แล้วอะปี 2017อะตอนนี้ปี 2024 แล้ว ก็ถึงเรียบร้อยแล้วในปีนี้นะขอให้ทุกคนน่ะมีการสงบสุขเถิดแล้วทีนี้เนี่ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันไปแล้วค่ะ